อ่ะอันไหนคะที่
อันอย่างเงี้ยค่ะเลขสองเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเลขสอง
เลขสองมันบิดไปเห็นไหมคะ
อ๋อบิดไปเลย
มันบิดไปทางข้างหลังอะค่ะมันขยับ
อ๋ออันนี้ยังบิดอยู่นะคะ
ค่ะ
อ๋อเลขสองตัวนี้เนาะบิดไป
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเลขสองเลขสามอย่างเงี้ยค่ะ
นะอ๋อ
เนี่ยมันบิดไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาขยื่นนะคะ
ค่ะขยื่น
โอ้
แล้วก็มีพระที่ขยื่นหน่อยแต่ว่าเด็กๆนะคะแต่ว่า
อันนี้มีขยื่นด้วยเหรอคะ
ค่ะแต่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เราขยับแล้วใช่ไหมคะ
ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะเข้าที่แล้วแล้วก็ตอนนี้เรายึด
อ๋อมีขยื่น
ตัววัสดุให้ยึดติดมั่นคงขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อตัวนี้ทำตัวยึดแต่คราวก่อนไม่ได้เมื่อครั้งก่อน
ค่ะ ยึดเขาก่อนก็ยึดแต่ว่า
ยึด
ยังมีขยับอยู่เราก็เลยเสริมแรงไอตัวยึดมากขึ้นเพื่อให้เขามั่นคงยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ขยับคือขยับนิดเดียวนะคะไม่ได้แบบล้มหรือว่าอะไรค่ะ
อื ม อืม อืม อืมอันนี้คือเขาทำอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้ก็ขยับเหมือนกันกำลังดำเนินการอยู่ตู้อยู่
อ๋อที่เขาที่ขยื่นใช่ไหมคะเราจะเอาเข้าที่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ขออนุญาตดูหน่อยได้ไหม
อันนี้ ไม่ลงเป็นวิดีโอได้ใช่ไหมคะ
อ๋อให้ไปอ๋อค่ะ
อันนี้ แล้วก็มีตู้ตรงนู้น เด็กๆมาฝึกประสบการณ์ค่ะ
อืม
ฝึกถึงเมื่อไหร่ลูกบอกคุณพี่ ฝึกถึงวันที่30มีนาค่ะ
อ๋อฝึกประสบการณ์จากที่ไหนกันคะเนี่ย
ค่ะ ปราจีนราชบำรุง
อืมก่อนที่จะไปเรียนต่อใช่ไหมคะฝึกประสบการณ์ค่ะ
น้องมาฝึกงานแล้วก็
นักเรียน
เด็กๆก็ช่วยงานได้ดีนะคะสามารถนำชมได้ ชมนักท่องเที่ยวดูแลนักท่องเที่ยวได้
อืม อืม
เดี๋ยวด้านนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
องค์พระคเนศ
ขยื่นไหมคะ
อยู่ดีปลอดภัยค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ปลอดภัย เพราะว่าดู
อันนี้เขาปิดหน่อยนึงเดี๋ยวกำลังเตรียมมาดำเนินการ
อ๋อมีบิดนิดนึงเล็กน้อย
นิดนึง ค่ะ
อ๋อ
ชิ้นนี้ค่ะที่เขาต้องตั้งตรงๆแบบนี้ค่ะแต่เขาเอียงไปหน่อย
อ๋อ เอียงไปหน่อยหนึ่งอ๋อ
เอียงไปนิดนึง
เอียงนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ของเบาของน้ำหนักน้อยเนี่ยค่ะที
ฮะ อ๋อของเป็นของเล็กน้อยที่จะขยื่นแต่เขาถ้าของใหญ่ก็จะไม่ขยื่นใช่ไหมคะ
่ ใช่ ค่ะ ค่ะไม่เคยเยอะแล้วก็ไม่มีความเสียหายโครงพังไม่พบรอยอะไรเพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะคะนี่ก็เดินหลายอันจำไม่ได้ อันนี้เลขเป็นลมเลข9ล้ม
เลขเก้าล้มอ๋อเลขเก้าล้มจริงๆเขาอยู่ตรงไหนคะ
อยู่จริงๆเขาต้องตั้งแบบเลข 6อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตั้งอ๋อตั้งแล้วนี้เขาล้มลงอ๋อเลขเก้าล้มเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เลขเก้าเลขเก้า นำนักท่องเที่ยวออกนอกอาคารก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็รอจนแบบเหตุสงบ
อืม
แล้วเราก็มาตรวจสอบสภาพอาคารเราไม่ได้พบความเสียหายอะไร
อืม
แล้วก็เราก็เลยค่อยเอานักท่องเที่ยวเข้ามาชมต่อ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ตกใจกันไหมคะเมื่อวาน
เขาก็ตกใจแต่ว่าไม่ได้ตกใจมาก ตอนแรกเขานึกว่า ทุกคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจเวียนหัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่
ม
อันมารู้คือตัวเจ้าหน้าที่อะค่ะ เป็นคนแจ้งกับนักท่องเที่ยวว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขออนุญาตเชิญออกนอกอาคารสักครู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไปรออยู่ด้านหน้า
อืม อืม
ค่ะ
นานไหมคะ
ตอนที่เชิญออกไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็ ประมาณ 20 นาทีอะค่ะ คือตอนเกิดเหตุแผ่นดินไหวอะไม่นานแต่ก็รู้สึกตัวว่า มันเกิดแรงเหวี่ยงแบบโอนเอ็นแล้วก็ ไม่ประมาณไม่นานมากอะค่ะ แป๊บเดียว แต่ว่าช่วงที่มาเชิญนักท่องเที่ยวออกอะคือแรงเหวี่ยงจบลงแล้ว เพราะว่า มันชั่วเวลาสั้นไม่ได้แบบนานมาก
อืม เป็นน้องพวกน้องนักศึกษาหรือเปล่าคะที่มาดูงานค่ะ
ค่ะ เป็นนักศึกษาจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะอ๋อ
ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทอย่างเงี้ยค่ะ ปริญญาเอกก็มีเป็นกลุ่มคณะมา
ค่ะ อืม อืม
ค่ะกำลังเข้าชมวิดีทัศน์อยู่พอดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ นอกจากนี้จะมีอะไรที่จะอยากจะกล่าวอีกไหมคะ
ก็ โบราณวัตถุศิลปวัตถุสมบัติของชาติที่อยู่ในความดูแลของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีนะคะ อยู่ในความเรียบร้อยปลอดภัยดีนะคะ ด้วยระบบการจัดการพร้อมทั้ง เราได้ดูแลสวัสดิภาพของนักท่องเที่ยวอย่างดีนะคะ ในระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็ขณะนี้กำลังดูแลตรวจสอบสภาพความเสียหาย
อืม
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราไม่พบความเสียหายอะไรเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังเหตุต่อไปค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ขอทราบชื่อและตำแหน่งนะคะ
ค่ะ นางสาววัชรีชมพูค่ะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี
เมื่อวานมาหรือเปล่า เมื่อวานได้มาไหมคะอ๋อไม่ได้มา กลัวไหมกลัวไหมคะ <laughs> เห็นเขาโกลาหลกันอ่ะกลัวไหมแผ่นดินไหวอ่ะ
ไม่กลัวถึงบ้านเรา ไม่มาถึงนี่หรอกมั้ง
ฮะ
ไม่มาถึงหรอกมั้ง
มาเมื่อวานเนี่ยเขาโกลาหลกันอ่ะ
เออ
จ้า
ผมไม่ได้มาหมอ
นะ กลัวไหม คนไข้กลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวหรอกเสียวขาจนพูดอะไรไม่ถูกแล้ว
ฮะ
เสียวขาที่ตัด
เหรอโอ้โดนสองข้างเลยเหรอ
สองข้างเบาหวานนะ
เหรอ เป็นแผลก่อนใช่ไหมคะ
เป็นแผลแล้วสมัยก่อนยามันไม่มีรักษาเหมือนสมัยนี้
อ๋อ